สวัสดีครับ พบกับ Data-Espresso อีกครั้งนะครับ ยินดีที่ได้เจอทุกคนอีกนะครับ ก็หายไปนานเลยนะครับ ติดสงกรานต์ติดเล่นสงกรานต์ก็สนุกดีนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในช่วงหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ไม่ได้มาอัปเดตคลิปอะไรใหม่เลยอ่ะ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง AI Agent สำหรับธุรกิจยุคใหม่นะครับ ว่ามันคืออะไรนะ AI Agent เนี่ยคนพูดถึงเยอะจังเลย แล้วมันจะเอามาทำช่วยธุรกิจของเราได้ยังไงบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้วการทำธุรกิจนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีความ ตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นในเรื่องของการทำ Digital Transformation นะครับ เออไอการทำ Digital Transformation เนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือการที่เอา ดิจิตอลนะครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการตลาดดิจิตอลเนาะ การทำเรื่องของ Data นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเอาเพื่อเพื่อใช้ในการตัดสินใจใช่ไหม อันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ยุค AI Transformation แหละนะครับคำว่า AI Transformation ก็เหมือนกับ Digital Transformation ครับ เราเอา AI นะครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจครับ ซึ่ง จากการศึกษาของ McKinsey เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า อีก ไม่กี่ปีนะครับ สองพันสามสิบ เนี่ยนะฮะ ห้า ปีเนาะจากนี้เนาะ งานของคนนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะถูกแทน ด้วยระบบอัตโนมัติ ทำให้ automation ไม่ใช่แค่ตัวเลือกแล้วครับ มันเป็นความจำเป็นของทุกธุรกิจเลย ที่ถ้าเราไม่ทำใช่ไหมครับ โอกาสที่ คู่แข่งหรือ หน้าผู้เล่นหน้าใหม่นะครับในธุรกิจของเราเนี่ยเขาก็จะเอา AI นะครับเข้ามาทำ automate แล้วคิดดูว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสามารถ automate ได้ หมายความว่า เขาก็จะใช้เวลาน้อยกว่าใช่ไหมครับ ใช้ คนน้อยกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ budget ต้นทุนน้อยกว่า และ ที่สำคัญก็คืองานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นี่ครับเราอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้แล้วนะฮะตอนนี้คือปีประมาณสองปี สองพันยี่สิบสาม เนาะตรงนี้ก็จะบอกว่าเอ้ยงาน automate มันอยู่ประมาณสักเนี่ย หกสิบกว่าๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าขึ้นไป สองพันสามสิบ เนี่ย เส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันอัปเดตเร็วมากนะครับ สีฟ้าคือเขาประเมินเมื่อปี สองพันยี่สิบเจ็ด เอ้ย สองพันสิบเจ็ด เนาะ แต่นี่คือปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันขยับขึ้นมานะครับ จากการประเมินเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ย ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็หมายความว่าอัตราเร่งของมันเนี่ย มีกำลังที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การปรับตัวนะครับให้เข้ากับยุค AI นะครับ ยุคดิจิตอลเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลือกแล้วครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องทำครับ ทำไมนะครับ เอ ไอ Automation ถึงเป็นเทรนด์นะครับ ก็มาดูตัวเลขที่น่าสนใจกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ธุรกิจที่ใช้ Automation นะครับ มีการเติบโตเร็วกว่าคู่แข่งถึง สามจุดห้า เท่าครับ ทำให้เห็นเลยนะครับว่าการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้เนี่ย ไม่เพียงแต่เป็นการทำให้งานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่ยังช่วยให้เราได้มีความได้เปรียบในในการแข่งขันด้วยนะฮะ สามจุดห้า เท่านะครับ ต่อมานะครับ ลดเวลาทำงานประจำนะครับ ลงได้ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย Automation ครับ อันนี้คือประหยัดเวลาได้ หมายความว่าเราสามารถใช้เวลาเหล่านี้ในการทำงานอื่นๆได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างสรรค์งานการทำในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ การทดลองนะครับ นี่คือมีมีเวลาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนในการดำเนินงานครับ ลดค่าใช้จ่ายได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นจุดที่สามารถเอาเงินตรงนี้นะครับ ไปทำไปลงทุนนะครับ ในการทำเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ อบรมพนักงานนะครับ ซื้อเครื่องจักรซื้ออุปกรณ์ในการทำงานที่มันมีคุณภาพมากขึ้น เนี่ย ลดต้นทุนการดำเนินงานได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พนักงานจะมีเวลามากขึ้นนะครับสำหรับการสร้างสรรค์งานที่มันมีประสิทธิภาพ นะ แล้วก็พัฒนาตนเองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคือในยุคนี้ผมว่าการ reskill หรือการ upskill เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับ ในการทำธุรกิจ พนักงานของเรานี่ต้องปรับตัวตลอดเวลา ผมก็เป็นพนักงานนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาเหมือนกัน เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากตัวเลขเหล่านี้นะครับ ก็คงจะตอบได้แล้วนะครับ ว่าทำไม เอ ไอ Automation ถึงเป็นเทรนด์นะครับ ที่ทุกคนนะครับ ทุกธุรกิจกำลังจับตามองและกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เรามาเริ่มต้นพูดถึง Workflow Automation กันก่อนนะครับ อ่า Workflow Automation นี่คืออะไร Workflow Automation ก็คือการตั้งค่านะครับ ให้คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมนะครับทำงานซ้ำๆตามกฎที่เราวางไว้ แบบชัดเจนนะครับ เหมือนเราบอกว่าถ้าเกิด A ให้ทำ B เมื่อถึงเวลา X ให้ทำ Y อ่า อันนี้เป็นการสร้างระบบที่ช่วยจัดการงานต่างๆ ให้เราโดยอัตโนมัติ แบบมีเงื่อนไขที่ชัดเจนครับ นี่คือคำว่า workflow automation ซึ่งการทำ workflow automation เนี่ยนะครับ มีมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ เราเริ่มมีการทำเรื่องของการทำ automate email นะครับ ส่งอีเมลหาลูกค้า เมื่อลูกค้าทำการสั่งซื้อ ส่งอีเมลขอบคุณนะครับ นี่ตัวอย่างเนาะ นี่คือเป็นการตั้งค่าแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวอย่าง workflow automation อื่นๆนะครับ เช่นมีอีเมลเข้ามานะครับ มีคำว่าใบเสนอราคาให้ย้ายไปที่โฟลเดอร์ใบเสนอราคาอัตโนมัตินะครับ เนี่ยก็ยกตัวอย่างตัวอัตโนมัติของเราก็คือเช็คอีเมลนะครับ ค้นหาอีเมลนะครับ ว่ามีอีเมลเข้ามาเนี่ยมีคำว่ามีคำว่าใบเสนอราคาหรือเปล่า มีคำว่าใบเสนอราคาเป๊ะๆเลยนะครับ นี่คือเป็นการทำ workflow automation นะครับ เป็นการใช้คำสั่งแบบระบุแบบชัดเจนเนาะ ถ้าเจอนะครับให้ย้ายไปโฟลเดอร์ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องทำอะไร อ่า นี่คือตัวอย่างของการทำ workflow automation นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือทุกวันจันทร์นะครับ ตอนเช้านะครับ เก้าโมงนะ ให้ดึงข้อมูลยอดขายจากฐานข้อมูล ส่งรายงานไปทางอีเมล อันนี้ทุกคนน่าจะได้กันทุกเช้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับตัวอย่างของการทำ workflow automation หรือนะครับมีลูกค้ากรอกแบบฟอร์มในเว็บไซต์ ให้บันทึกข้อมูลลงในฐานข้อมูล และส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งทีมขาย อันนี้ก็ถือว่าเป็น automation อีกแบบหนึ่งเหมือนกันอ่าจะสังเกตว่า automation ที่เราทำกันก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะเป็นยุค เอ ไอ เนี่ย มันต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์ที่มันชัดเจน อืม หลังจาก เอ ไอ เข้ามานะครับ มันก็เริ่มมีการใช้เรียกว่า เอ ไอ Automation นะครับ เอ ไอ Automation คืออะไรนะครับ เอ ไอ Automation ก็คือการนำ เอ ไอ นะครับมาช่วยในการทำงานอัตโนมัตินะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของ process การทำงานอัตโนมัติของเรา ซึ่ง เอ ไอ นะครับจะทำหน้าที่เฉพาะจุด อ่า เช่นวิเคราะห์ข้อความ แปลงภาพเป็นข้อความ เขียนคอนเทนต์ อ่า นี่คือตัวอย่างของ เอ ไอ Automation ก็เป็นกระบวนการอัตโนมัติที่มี เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานครับ เพราะว่า เอ ไอ มันเริ่มคิดได้แล้วไง ช่วงแรกๆนี้ เอ ไอ ฉลาดใช่ไหมครับ สามารถ เออ เขียนบทความได้ เขียนเนื้อหาได้นะครับ สร้างคอนเทนต์ได้อัตโนมัติเลย เราก็จะเริ่มนิยมนะครับ เอา เอ ไอ มาทำงานมาช่วยงานเรา เนาะ แทนที่เราจะต้องมานั่ง prompt ทีละคำสั่ง เราก็เริ่ม เอ้ย ทำ automate ดีกว่า ในทุกๆคืน ให้เขียนคอนเทนต์ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างของ เอ ไอ Automation นะครับ เช่นนะครับ เราต้องการให้ เอ ไอ นะครับ สรุปคอมเมนต์ลูกค้าที่คอมเมนต์บน Facebook นะครับ และให้จัดประเภทของคอมเมนต์นะครับ ว่าเป็นคำถาม เป็นข้อร้องเรียน หรือคำชม ซึ่งอันเนี้ยเราจะกำหนดกฎตายตัวเหมือน Workflow Automation ในอดีตไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าการพิมพ์เข้ามาเนี่ยมันมีคำที่หลากหลายมาก เช่น ชอบมากเลย โอ้มันดีมากๆ หรือเอ้ยสนใจข้อมูลอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม พวกนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะกำหนดกฎแบบตายตัวได้ แต่ทีนี้พอเรามี เอ ไอ เนี่ยครับ เอ ไอ มันสามารถจัดประเภทคำถามเหล่านี้นะครับ ให้อยู่ในกลุ่มที่เราต้องการได้ ฉลาดเหมือนคนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา เอ ไอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ workflow ของเราครับ ก็เลยกลายเป็น เอ ไอ Automation นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่านคอมเมนต์ Facebook นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ ส่งคอมเมนต์เนี่ยนะฮะไปให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ว่า เออ ข้อมูลหรือคอมเมนต์จากลูกค้าเนี่ย มันเป็นประเภทไหนนะถ้าเป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ หรือคำถามให้ส่ง noti ไปให้เซลล์ให้รีบเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ มองเห็นภาพไหมครับ หรือถ้าเป็นข้อร้องเรียนนะครับ ให้ เอ ไอ เนี่ยนะครับ ส่งจัดประเภทว่าเป็นข้อร้องเรียน แล้วก็ส่ง noti ไปให้ทีม Customer Support มาดูแลแก้ปัญหาให้ลูกค้าก่อนที่จะเกิดไวรัลก่อนที่จะเกิดเคสที่มันบานปลายนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างการทำ เอ ไอ Automation ครับ แล้วก็มีอีกมากมายเลยนะครับ เช่น วิเคราะห์รีวิวจาก Google Map และสร้างรายงานสรุปความพึงพอใจนะครับ หรือตรวจสอบใบแจ้งหนี้ที่สแกนไว้ แล้วดึงข้อมูลสำคัญ เช่นจำนวนเงินวันที่และรายละเอียดผู้ซื้อผู้ขายพวกเนี้ยนะครับ มาเก็บลงไว้ใน Google Sheet พวกนี้ก็ถือว่าเป็น เอ ไอ Automation หรือเคสคลาสสิกและยอดนิยมนะครับ ก็คือให้ เอ ไอ นะครับ มาช่วยเขียนคอนเทนต์ครับ ให้ทำการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมาส่งข้อมูลให้กับ เอ ไอ เพื่อเขียนคอนเทนต์ต่อ นี่คือตัวอย่างของ เอ ไอ Automation ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มีการนำ เอ ไอ Automation มาใช้งานกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัว Automation Platform อย่าง make dot com หรือ เอ็น เอ แปด เอ็น นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับ และเราก็มาถึงยุค เอ ไอ Agent ครับ เอ ไอ Agent คืออะไร ความหมายของ เอ ไอ Agent นะครับ คือ เอ ไอ Agent จะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ เป็น เอ ไอ ชนิดพิเศษที่มีความจำครับ สามารถจดจำได้ว่าเคยคุยอะไรกับเราไว้นะฮะ และสามารถตัดสินใจได้เองครับ ว่าควรจะใช้เครื่องมืออะไร เมื่อไหร่ และอย่างไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เอ ไอ Agent นะครับ จะคิดวางแผนและปรับตัวได้ตามสถานการณ์ หรือข้อมูลที่ได้รับครับ เปรียบเหมือนกับผู้ช่วยอัจฉริยะนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเพียงบอก เอ ไอ นะครับว่าต้องการจัดประชุมให้หน่อยนะ ช่วยจัดงานประชุมให้หน่อย เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ก็จัดจัดการทุกอย่างเลยครับ ส่งคำเชิญหาคนที่ต้องเข้าประชุมนะครับ จองห้องนะครับ เตรียมอาหารว่าง แจ้งเตือนให้คนมาประชุม อันนี้คือ เอ ไอ Agent ครับ มองภาพออกไหมครับ คุณสมบัติหลักของ AI Agent นะครับ จะประกอบไปด้วยทั้งหมดส่วนสำคัญทั้งหมด สี่ ส่วนครับ ส่วนแรกเลยก็คือ AI Model หรือ แอล แอล เอ็ม Model นะครับ ส่วนนี้จะทำหน้าที่เป็นสมองครับ เป็นตัวที่เอาไว้ให้ AI Agent นะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับว่าต้องทำงานอะไรเมื่อไหร่นะครับ ซึ่ง AI Model ที่นิยมนะครับ ก็ได้หลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น จี พี ที สี่ โอ นะครับ จี พี ที สี่จุดหนึ่ง นะครับ หรือแม้กระทั่งตระกูล Claude นะครับ สามจุดเจ็ด Sonnet นะครับ Gemini สองจุดห้า นะครับ Grok จาก เอ็กซ์ เอ ไอ ตัวนี้ก็คือได้เกือบหมดเลยนะครับอ่านี่เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลย แล้วแต่เราชอบนะครับส่วนที่สองครับก็คือส่วนที่เป็น System Prompt ครับ คือคำสั่งแล้วก็หน้าที่นะครับ AI Agent ที่ดีจะต้องมีการเขียนคำสั่งและหน้าที่ที่ดีครับ จะได้ทำงานได้ถูกต้องนะฮะกำหนดบทบาทนะครับ บอกวิธีการทำงานขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้อง ระบุว่ามีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้างนะครับคำตอบที่ควรจะตอบเป็นลักษณะยังไง อันนี้จะอยู่ที่ System Prompt เลยนะครับ ส่วนที่สามครับก็คือส่วนที่เรียกว่า Memory ครับ ก็คือเป็นหน่วยความจำนะครับ AI Agent ที่ดีเนี่ยนะครับ จะต้องเก็บประวัติการพูดคุยนะครับ การโต้ตอบระหว่าง AI เองกับ User นะครับ เพื่อให้ประมวลผลได้ครบถ้วนนะครับ และสามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้องเนาะ ก็จะต้องมีการเก็บ Memory หรือหน่วยความจำนะครับ ซึ่งหลาย ๆ เครื่องมือนะครับ ก็สามารถระบุได้ด้วยว่าให้เก็บหน่วยความจำเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ให้ย้อนหลังไปกี่ข้อความนะครับนี่สามารถระบุได้ ซึ่งดีมากๆเลยนะ เครื่องมือสมัยนี้มันทันสมัยมาก มันง่ายมากเลยนะครับ ในการทำเรื่องของการทำ Memory นะครับ ส่วนที่สี่นะครับ ผมใส่ไว้หลายกล่องนะ แต่จริงๆคือมันคือส่วนคล้ายๆกันก็คือเครื่องมือครับ ที่มันมีหลายกล่องเพราะว่าเครื่องมือสามารถมีได้หลายอย่างครับ ยกตัวอย่างเช่น เราให้เครื่องมือในการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเหมือน Google ให้ให้ให้ ChatGPT access อินเทอร์เน็ตได้ค้นหาข้อมูลได้ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของการให้เครื่องมือนะครับ ให้เครื่องมือในการวาดรูปยกตัวอย่างเช่น ChatGPT ทุกวันนี้ก็วาดรูปได้ใช่ไหมครับ นี่ก็คือการเขามีการให้เครื่องมือนะครับในการวาดรูปให้กับตัว ChatGPT เนาะหรือเครื่องมืออื่นนะครับ เครื่องมือในการค้นหาข้อมูลในสต็อก เครื่องมือค้นหาสินค้ารายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับ เครื่องมือในการช่วยเขียนคอนเทนต์นะครับ เครื่องมือในการส่งอีเมล เครื่องมือในการตอบแชท เครื่องมือในการ alert อันนี้เราสามารถกำหนดได้มากมายหลายอย่างเลยขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับของ AI Agent ของเราว่าเราจะให้ AI ตัวนั้นนะมีเครื่องมืออะไรใช้บ้างนะพอเห็นภาพนะครับ AI Agent จะประกอบไปด้วย สี่ อย่างครับ AI Model มันสมอง System Prompt นะครับ Memory นะครับก็คือมีความจำแล้วก็มีเครื่องมือต่างๆ ให้ AI Agent ได้เลือกใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม อืม มาดูตัวอย่าง AI Agent กันนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ นี่คือเป็นแชทบอทนะครับ AI Agent Chatbot ที่เวลาลูกค้าทักแชทเข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็ให้เครื่องมือ AI Agent ไว้ทั้งหมด สี่ ตัว ก็คือดึงข้อมูลบริษัทนะครับ ว่าบริษัทเกี่ยวกับบริษัทอะไรนะครับ มีที่อยู่อยู่ที่ไหนรายละเอียดข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีเครื่องมือในการดึงข้อมูลสินค้านะครับ เพื่อมาตอบลูกค้าเนาะรายละเอียดสินค้าราคาโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือในการดึงข้อมูลลูกค้าด้วยว่าลูกค้าที่คุยกับเราอยู่เนี่ยเขาเป็นใครนะครับ มีความต้องการอะไรนะแล้วก็มีเครื่องมือในการแจ้งแอดมิน alert ไปที่แอดมินว่าเออกรณีที่ลูกค้าหรือ AI agent เนี่ยไม่สามารถตอบคำถามลูกค้าได้นะครับ พอมีเครื่องมือเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เวลาลูกค้าทักแชทเข้ามาเนี่ยนะฮะเขา AI agent เนี่ยนะครับ ก็จะประมวลผลครับว่าควรใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะตอบคำถามลูกค้า อ่า นี่คือ AI agent ครับ มันเหมือนคนคนหนึ่งเลยที่เรา brief งานไปว่า เอ้ย หน้าที่ของคุณคือตอบลูกค้า ตอบคำถามลูกค้านะ ดึงข้อมูลบริษัทมา ดึงข้อมูลสินค้ามา ดึงข้อมูลลูกค้ามา แจ้งแอดมินตามสถานการณ์ที่เหมาะสม นี่คือ AI Agent ครับ มันสะดวกตรงที่เราไม่ต้องกำหนดเงื่อนไขหรือกำหนด workflow หรือกำหนดสถานการณ์นะครับ AI Agent สามารถตัดสินใจเองได้เลย เหมือนเป็นคนคนหนึ่งเลยนะครับ นี่แหละครับ AI Agent พอมาเปรียบเทียบนะครับทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ทั้ง Workflow Automation นะครับ AI Automation แล้วก็ AI Agent นะครับ ความสามารถเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าเป็น Workflow Automation เนี่ยนะครับ จะทำงานตามคำสั่งและกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วน AI Automation ก็คือจะวิเคราะห์ข้อมูล จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างได้นะ แล้วก็สามารถสร้างผลลัพธ์ด้วย AI ได้นะครับ นี่คือ AI Automation นะฮะ ส่วน AI Agent นะครับ สามารถตัดสินใจได้เองนะครับ ว่าจะใช้เครื่องมือนะครับ หรือจะวางแผนขั้นตอนการทำงานยังไง สามารถตัดสินใจเองได้เนาะ ก็ถ้าเป็นโครงสร้างลักษณะของโครงสร้าง Workflow นะครับ ถ้าเป็น Workflow Automation เนี่ยนะครับ จะมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน แน่นอนตรงไปตรงมานะครับ เป็น if then else ถ้า x ให้ทำ y อะไรแบบนี้นะครับ แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็น AI Automation เนี่ยนะครับ เรากำหนดขั้นตอนไว้ก่อนนะครับ แต่ AI เนี่ยนะฮะมีอิสระในการที่จะสร้างเนื้อหาในการเขียนคอนเทนต์หรือในการตีตีความหมายของข้อมูล โดยที่เราไม่ต้องเป็นระบุแบบชัดเจนมากนะครับ ส่วน AI Agent เนี่ยนะครับ เหมือนเราบีฟงานกว้างๆว่าเอ้ยเราต้องการให้เขาปิดงานขายให้ได้ AI Agent ก็จะวางแผนแล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่เลือกขั้นตอน เลือกเครื่องมือนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการที่จะทำเองอ่านี่ก็ความแตกต่างนะ ส่วนความน่าเชื่อถือของตัว workflow นะครับ ก็ถ้าเป็น workflow automation เนี่ย ก็คือความน่าเชื่อถือจะสูงมากอ่ะความแม่นยำจะสูงมากนะครับ ก็สามารถเดาผลลัพธ์ได้เลยว่าจะออกมายังไงเนาะ ส่วน เอ ไอ Automation เนี่ย เนื่องจากว่าเราวางขั้นตอนกำหนดขั้นตอนไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีความน่าเชื่อถือหรือความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็มีอาจอาจงอแงบ้างนะครับ อาจจะให้คำตอบที่ผิดพลาดบ้าง แต่คือโอกาสที่ถูกต้องนี่มีมีมากนะครับ สูงมากนะครับ ส่วนถ้าเป็น AI Agent เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องตัดสินใจเองเนาะ แล้วเขาก็เลือกใช้เครื่องมือเอง วางแผนการทำงานเอง อันเนี้ยมันก็จะมีความที่บางทีน้องอาจจะดื้อไง เพราะนั้นคืออาจตัดสินใจที่ผิดพลาดบ้างนะครับ ก็เคยมีเคสที่ AI Agent นะครับ ให้ข้อมูลลูกค้าผิดก็มีนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับเราใช้พวก ChatGPT อย่างเงี้ยเขาก็จะคอยอบอกเสมอว่า เอ้ย AI Agent เนี่ย เอ ไอ พวกเนี้ยสามารถให้คำตอบที่ผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นก็ความน่าเชื่อถือหรือความแม่นยำนี้ก็คืออยู่ในขั้นที่เราเรียกว่าปานกลางนะครับ ถ้าเป็นในด้านของความยืดหยุ่นนะครับ ก็ถ้าเป็นความยืดหยุ่นเนี่ยจริงๆ คือถ้าเป็น workflow automation เนื่องจากว่ามีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคือความยืดหยุ่นค่อนข้างต่ำนะครับ น้อยมากเลยนะครับ ต้องทำทำได้เฉพาะในสิ่งที่ตั้งโปรแกรมเอาไว้นะฮะ ถ้าอยากได้เพิ่มต้องแก้นะครับ แก้โปรแกรมแก้ workflow เนาะ ส่วน AI Automation เนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับ ปานกลางเนาะ บางบางเรื่องนี่ก็สามารถปรับนิดหน่อยแล้วก็ทำต่อได้นะครับ ส่วน AI Agent เนี่ยนะครับ ความยืดหยุ่นสูงมากครับ เพราะว่ามีเครื่องมือรองรับนะครับ รับได้ปรับตัวได้ตามสถานการณ์ที่ลูกค้าพิมพ์มาหรือสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ ไม่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ สามารถมีความยืดหยุ่นสูงนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ Workflow Automation เนี่ยนะครับก็เหมือนเครื่องจักรในโรงงานนะครับ ที่ทำงานซ้ำๆนะครับทำงานซ้ำๆลดลดเวลาในการทำงานนะเน้นความถูกต้องนะครับ ส่วน AI Automation ก็คือเป็นผู้ช่วยนะครับที่ทำงานตามคำสั่ง แต่ว่าเก่งเรื่องภาษาครับ สามารถแปลภาษามนุษย์ได้ เขียนภาษามนุษย์ได้อ่าส่วน AI Agent เนี่ยนะครับ เป็นเหมือนเลขา เป็นเหมือนน้องฝึกงานครับ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่คิดและวางแผนเองได้ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะถูกใจเรานะ บางครั้งก็อาจจะไม่ถูกใจเรา ซึ่งจะเก่งไม่เก่งเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วย สี่ ส่วนที่ผมเคยบอกไว้ก็คือสมองนะครับ ก็คือ AI โมเดลที่เราเลือกใช้งานนะครับคำสั่ง System Prompt นะครับที่เราระบุนะครับ Memory หน่วยความจำเราเก็บยังไงนะครับ แล้วก็การให้เครื่องมือที่เหมาะสมเพียงพอให้ AI Agent ทำงาน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะช่วยให้ AI Agent ของเราเนี่ย สามารถวางแผนได้ถูกต้องทำงานได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะสรุปในคลิปนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้ AI Agent นะครับว่าคืออะไรนะครับ มีความสำคัญอย่างไรในธุรกิจยุค Digital Transformation แบบนี้นะครับ รวมไปจนถึงเข้าใจถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่าง AI Agent เมื่อเทียบกับ Workflow Automation กับ AI Automation แล้วเนี่ย AI Agent มันต่างกันยังไง มีมีความสามารถพิเศษยังไง เพื่อให้ไปต่อยอดในการดีไซน์นะครับ ในการสร้าง AI Agent ให้เหมาะสมสำหรับธุรกิจของคุณในอนาคต เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ